พี่ไม่กลัวแม่แต่พี่กลัวเมียเลยนะ
แบงค์ดิ
สวัสดี
ที่ผมเป็นว่าเมีย
เซลดิ
อีกวัน
ถ่ายกันเร็วมากเลย
ตามใครก็ได้
พี่พี่แจ็คยังนั่งอยู่อ่ะ นั่งอยู่เฉยๆอ่ะ ต้องตัดเพลงใส่ไหมเนี่ย
เนี่ยกิ้งไง ท้ายรถท้ายรถมีอีกสองอัน
อ๋อจัดการนู่นไหนอะท้ายรถ
เดี๋ยวเดินไปหยิบให้ มันมีกระดาษกาวด้วยเอากระดาษกาวอ้าว
สั่งงานสั่งงาน
ใหญ่สั่งงานใหญ่เดี๋ยวรออยู่รอบดึกแน่วันนี้
อุ้ยแม่งอยู่ตรงนี้เหม็นกินอะไรวะ
สีไงสีกินสี
เมื่อกี้ไม่ได้กินนะอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่แน่นะพี่ราบนกพิราบตาย
เหรอ
มีนะพี่ใช่ไหมเป็นเรื่องนกพิราบตายก็มี
อะไรอ่ะสีเทาน่าจะเปลืองนะ
เฮ้ย โดนโดนแล้วกับดักหนึ่ง ใครทำเนี่ย เนี่ย
อันนั้นไม่ใช่สีผม
บอยเปิดสีฟ้าอีก
อ๋อ
เมื่อกี้เขาตั้งใจข้างนอก
ใช่มันต้องตั้งข้างในมันถึงหกข้างใน เมื่อกี้ตั้งนอก
เสร็จไหม
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมหนูหนูวิ่งอ้อมชื่ออะไร
พี่ลิ้มเสร็จไหมวันนี้เสร็จไหม
น่าจะเสร็จ
น่าจะเสร็จ
ไม่เสร็จแล้วเอาให้ได้มากที่สุดอะ
ธงไม่ได้พี่ไม้ธงไหม
ไม้ไม่ใช่มันเป็นไม้ไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ
อย่าตก อย่าตก
มึงจะหนีไปไหนวะมึงเนี้ย
วินทำไรเฮ้ย
เฮ้ยเกงขายาวเกงเลย
ผมนี่มันคนดี นี่ขนาดผมติดธุระผมยังรีบกลับมาเพื่อแบบ
จ้ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ตังค์หมดแล้วตังค์เหลือเนี่ยซื้อได้แค่นั้นถ่ายด้วยหันไปถ่ายหันไปถ่ายเหลือแค่นั้น
ได้โค้กสี่ขวด
หกขวด
หกขวด งบหมื่นห้า
เออหมื่นห้านั่นน่ะหมดนั่นหมื่นห้านั่นน่ะหมดนั่นหมื่นห้า
นี่ครับ
ทำใบเบิกแล้วเรียบร้อย
คนเอางบของชมรมไปครับวันนี้
ไปเหยียบสีเลยไม่ได้นะครับ
ผมว่านะ
หมื่นห้าได้โค้กหกขวดเนี่ย
อันนี้เละมากเลย
ไม่เดี๋ยวบอลทางนะ
อันนี้มันเป็นแค่แบบทำให้มันเป็นเป็น
มาดู
ยังยัง
งบงบหมดแล้วเหลือเหลือเหลือแค่นี้ต้องมาทากันเอง
มึงนี่ถ่ายวีโออยู่พูดให้เพราะหน่อย
คนเหี้ย คนเหี้ยเลยเนี่ย
ไม่ต้องครับข้างนอก
เอาเลยจุ่มเลย
แมนเอาไม้มาที่เนี่ย
จุ่มเท่าไหร่ก็ได้
แคทท่าเป็นเหรอแคท
ไม่ยากหรอก
สีเหลืองเปิดเลยบอยสีเหลืองเปิดเลย เปิดเลยฟ้าเปิดเลย
มันตรงสีเทาเหมือนมัน
ยังมายกเหลืองอันนี้ไปฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยก
มึงอยากได้ลายอะไรดื่มเอาสเปรย์มาพ่นเอา เออ ไม่ใช่มึงนะ ถังปล่อยไหมฮะ
เลอะก็เลอะไปขาเดี๋ยวก็ล้างเอา
เย็นเข้าไปนู่น
พี่แชมป์สวัสดีครับ
จุ่มถังนี้ก็ได้นะ
นี่ครับ
อ่ะ จุ่มๆเลย
เออ มึงเอาคนละมุมกันไปเลย
แล้วทาคนละแนวด้วยนะอันนี้ไปทางนี้นี่มาทางนี้
สักพักหนึ่งพี่บูมก็เดินมาเหยียบสี่ฝั่งนี้ ลืมมองหลัง
ตีน
พี่พี่บูมระวังโดนกับดักนะ
ไล่มาเลยเออเอามาเอาละคนละหน้า
จากฝั่งนี้น่าจะง่ายกว่าไหม
กองนั้นใหญ่ไหมวะ
เออใช่ใช่
มันหนักอะเทยาก
คนเราแม่ง
โอ้ยเทโอ้ย
พอถึงเวลาเหนื่อยแล้วเนี่ยต้องหาวิธีที่ง่ายที่สุด
เทแล้วบัมบัมเทเลยใช่ป่ะ
เทมันเนียนกว่า
เราอะเราใช้แบบคนรวยอะ คนรวยที่เราแบบไม่ได้หาสีเองอะ
อืม
ใช่ไหม
คือไม่ใช่
โอ้เนียนเลยอะพี่
เออก็บอกอย่างนั้นไง
พี่ตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นไม่ได้เทใช่ป่ะ ตรงนั้นไม่ค่อยเนียน
เนี่ย
ไม่ได้เท
มี
เพิ่งเทตรงนี้
เทประมาณเนี้ยแบงค์ครับ
โอ้ไม่แล้วเดี๋ยวเราเราก็เดินไปเหยียบไม่ได้อ่ะ อ๋อรอแห้งก่อน
เดี๋ยวไว้เก็บอีกทีนึง
เอาจริงนะมีแปรงหน้าใหญ่กว่านี้ไหม
จริงนะ
ไอ้ลูกกิ้งเนี่ย
งานนี้ไม่น่าจะสวย
อุ้ย
เอาเด็กๆนะ
นี่เวลาเราสีแห้งนี่เราวิ่งเอสเอสเอสเลยไหมอย่างเงี้ย
อืม
ลื่นปืดเลย
ลื่นเหรอ ไม่น่าจะนะ
กดหน่อยมันใกล้นี้แล้ว ถ้าไม่กดมันไม่ออกจากลูกกิ้ง
พากันมาถึงตรงนี้ระวังหลัง
เลยลองดิกดดิ เนี่ยถ้าเกิดมันกดเนี่ยมันก็ออกเห็นปะ ถ้ามึงทาไปไม่ออกแรงอ่ะมันไม่ออก
สีฟ้า นี่คืออะไร แล้วแล้วข้างๆนี้ทำไมไม่ทาไป
อะไรกันวะเนี่ย
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเองไปฝั่งนู้นดีกว่า
เนี่ยแหละแอปแซกแค่นี้พอแล้วเนี่ย
ปาดเอา
ถือว่าเราได้ใช้สีแล้ว
อย่าไปปืนเลย
ไม่รอดแล้ว พี่กลัวเมียอะไร
ไอ้ไอ้นี่มาเกาลัดลูกลงมา เฮ้ยสีเทาสวยแล้ววะ
อืมสวยแล้วครับ เมื่อกี้มันยังจางๆอยู่
ทาทับหรอ
บิ๊กบิ๊กทาทับรอบสองแล้วมั้งเนี่ย
เขาว่ากันว่าทาประมาณเจ็ดรอบอ่ะบิ๊ก
สงสารน้องเลยปวดหลัง
เดี๋ยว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 ย้ายไปไหนดีวะ
ไม่ก็นู่นเลย เริ่มช่องนู้นเลยก็ได้ เริ่มช่องนู้นเลย
ตรงนี้มันต้องจุ่มอ่ะ อยู่ปั๊มกันเท
เทนะ
ไปแล้วนะ
บัมทับเส้นไปเลยเหรอ ทับเส้นเลยเหรอ
เส้นเส้นไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยกูใช้พังหมดแล้วเนี่ย
ดีทาทับทำไมอ่ะ ทาทับเลยเหรอ น่ะมันทาเป็นเส้นแล้วอะ
ลูกกิ้งเบี้ยวหมดแล้ววะ ขอเบิกลูกกิ้งหน่อยดิ ดี ไอ วาย อะ ลูกกิ้ง ดี ไอ วาย หน่อย จะมึงออกไปดิ
อันนู้นสุดท้ายยังไงก็ไม่พออยู่แล้ว
ถ้าเราทาข้างนี้มันจะกะยาก
ผมให้รางวัลพี่เลยนะถ้าพี่ไป พี่อยากกินอะไรผมเลี้ยงหมดเลย ยกเว้นชาบูหัวละแบบพันพันพัน
คิวบอกว่ากูเล่นคนเดียวเลย
เทเหมือนกัน
เท่เหมือนกันนะ ง่ายดี
เฮ้ยแต่อย่างนี้ทาอย่างนี้ดีนะ เพราะว่าสีนี่มัน สวัสดีครับ เออ แต่ว่ามึงหนาไป
อย่าหิ้วติดสีมาเทนะเว้ยปั๊มงามเลยงามไส้เลย
อ่า กำลังมา
ทำงบเบิกอันละพันห้า
นี่ผมเก็บลาย
โอเคสวย
สักพักปิ้น
สักพักเส้นแม่งหายหมดเลย
โอ้โหไอ้ก่อนแล้วแม่งเก่ง
อืมกระลัดอยู่ในล่อในห้องในกล้องแล้วล่อเลยดูดิ
ยอไปยอไป
ยอยอมันยอมัน
ยอพี่แจ็ค
ยอไปยอไป
ลองลองทาดูไหมลองทาดูไหม
อ้าว จัดการ
ปืดเดินลุยเข้าไป
ไปเดินอย่าเยียอย่าเหยียบตี
ปืดเดินลุยเข้าไปเลยลูก
หน้าเหมือนใครเนี่ย หน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่เนี่ย นี่นี่
จะได้ไหมพี่แชมป์
มันก็กะยากนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวอยู่เนี่ยเนี่ยแหละแอปแซกเนี่ยพอแล้วเนี่ย พอเลยสีเหลืองพอเลย
พอแล้วขยับไปทางนู้นมั่งขยับไปทางนู้นมั่ง
ทากี่รอบเนี่ย
แปดรอบ
ทาจนสีหมดอ่ะ เอาจริงทาจนสีหมดแค่นั้นแหละ
อะไรหินอ่ะ
แปรงเล็กไม่ได้อะดิเขาใช้แปรงใหญ่กันอยู่ อ่ะมาละ แปรงนะ อันนี้มามาแปรงมา
อ้าว แค่ตาช้าจังอะ
ที่รออยู่นี่แหละ
ปืดรูดเข้าหน้า เข้าหน้าเด็ก
แล้วหน้าเด็กด้วยนะกูดูไร้ศีลธรรมมากเลย
เดินไม่ได้ดูไงระยะได้พอดี
เฮ้ยไหนเพื่อนพิซซ่า
อะไร
พิซซ่า
พี่ต้าเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นู่น
พิซซ่า
อ๋อพี่ต้า ไม่ได้ซื้อกูไม่รู้มากี่คนนะซื้อทำไม
พี่ตั้มบอกหมูกระทะเลยเนี่ยกำลังเอาหมูกระทะมาเลยพี่ตั้มเนี่ย
ดีกว่าเพราะว่า ตอนแรกจะไปซื้อแต่กลัวเย็นเดี๋ยวฝนตกมั่งคนไม่รู้กี่คนซื้อไม่ถูกว่ะ เลยกะว่าเดี๋ยวจะกินอะไรก็ลูกชงลูกชิ้นก็ซื้อ นั่นเอาซื้อป้าตรง
ไฟเสบียง อ้างจริงไฟเสบียง
อ้างดิกูอ้างหมดแหละหมื่นห้ากูต้องประหยัดดิไอ้เหี้ย ไม่ประหยัดจะเป็นแบบนี้เลย เฮ้ยนี่จะมาแล้ว
อะไร
เบจิเบจิโต้
อ๋อ
ตอนนี้เห็นเห็นคนประกอบหนึ่งต่อสี่อยู่โอ้โห
นานนะ ล่ะ
โคตรน่ากลัวเลยชิ้นแหลมทั้งนั้น
รู้รู้ข่าวอะว่า
ว่า
หนึ่งต่อหนึ่งจะมาอีกปะบัตอะ
อ๋อเดี๋ยวกูไม่ได้เก็บอยู่แล้วไม่ได้เหรอ
มีมีมามีเห็นเห็นบ้างไหมในกลุ่ม
ไม่นะที่เห็นก็มี
พี่พี่ลิ้มพันเทปให้อีกสามพัน
พิโกโล
เทปเนี่ย
มีมาแล้วเหรอ
เงินชมรม
ไม่เห็นมีภาพมานะว่าน่าจะเป็นพิโกโล
อืม
ว่าแต่มันทำ เบจิต้ามาของคุณไงก็ต้องมา
เหรอเอาแต่
เออ
มีตอนนี้มีฟิเซอร์
เออฟิเซอร์เบจิต้ามาแล้วเดี๋ยวโงกุลต้องมาเพราะมันลายเดียวกัน
ฟิเซอร์เขาว่าสวยมาก
ไปเดี๋ยวมาใหม่ไป
แต่บัสมันทำง่ายไง
ชอบชอบ
ตัวมันใหญ่
ไว้นี่ก่อนเอาไป
เอาบิดเอาเอาลุงมามาทาแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเมื่อกี้ไม่เห็นทา
นี่เห็นไหมน้องลูกพี่บูมไม่ชอบเลยเห็นไหม
กูขี้เกียจตัดเสื้อตัดไม่ออก
สักพักหนึ่งลูกมึงแม่งวิ่งลงสี่ไปเลยครับ
อืม กลัวตรงนั้นแหละ สะสมพาน แม่งเหมือนแม่งไม่คุยกันนะทาสี
ทำไมกูไม่ทาเป็นหน้าเดียวกัน
อ่าไปไปนู่นก็ได้ ปกติปิดก็ไม่ค่อยอยู่นี่ทำไมคราวนี้เขาไม่ให้ ก็ไม่ถูก มันจะช่วยมันจะช่วยได้ก็คือตัวสีสีข้างนอกข้างนอกตรงนี้จะมาช่วยตัดกับเทา ต้องตัดกันนะ ใช่ป่ะ แต่สีเหลืองกับเทาคือตัดกันอยู่แต่สีนี้
อืม คิวเอาคนเดียวเลยเว้ย
พี่ลิมบอกว่าตรงนี้คนเดียวเลย
อะไร
พี่พี่ลิมบอก พี่ลิมบอกให้กินมาเลย
ตรงนี้เหมือนยังไม่ค่อยโดนเลยอะคิว
ฮะ
ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยโดนเลย
อ๋อมันเกลี่ยไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ต้องค่อยเพิ่มฮะ
ใช่ใช่ มันเหมือนมีทรายหรือเปล่า
ช่วยซะบ้างวินโอ้ ไม่เคย ไม่เคยได้ช่วยเลย พี่กู๊ดสวัสดีครับ พี่กู๊ดสวัสดีครับโอ้โหพี่นุพี่กู๊ดเอาขนมมาให้ครับ เบิกเบิกวินสองพันครับ